เดี๋ยวลึกอยู่นะ
น้ำลึกเหรอ
ลึก
เออนึกว่าตื้นนะ
ถึงราคายังไม่ถึงเลย
เหรอ อู้อะไรวะ เห็นน้ำดำๆอย่างเงี้ยปลา น่าจะปรับตัวได้แล้วนะ เหมือนคลองภาษีนะ
ใช่
มีตัวก็เอานะเนี่ยน้ำดำๆอย่างเงี้ยปลาน่าจะปรับตัวได้ ไม่แน่อาจจะเจอคอก โอ้ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย
ขยับขยับ ผมจะตีไปแล้วเมื่อกี้
ตัวเงินตัวทองป่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้ทองหรอก
ต้องเจอปลาช่อนนะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงเงินทอง
เนอะ แนวข้างหน้านี่เนี่ยความหวังของเราละขวามือหน้าเนี่ย <laughs> ทั้งแนวเลยเนี่ย
เฮียตีเข้าตรงนี้แม่งเสือกเรียไปทางนู้นอีก
<laughs> ตีเผื่อดิ
แขวนไฟหน้ายาวไปด้วย
ไม่น่าจะค่อยไม่ไม่น่าจะมีคนมากวนเท่าไหร่ของเนี้ยนะ
อืม
อยู่ที่ว่ามันมีตัวหรือเปล่านั่นแหละ คนกวนไม่น่ามี
น่าจะมีใครเข้า ตีซ้ายที
น่ามีตัวมาก
ซ้ายที ซ้ายที
เฮียสักพักกลับนี่ระยะเผาขนเลยนะ
อืม ตกใจอ่ะมีเหวอมึง <laughs> ขึ้นมามีเหวอ โอ้อะไรวะ
ไม่เข้า
เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยเละหมดละ โดนปลากัด สามสี่ตัวแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้วัดปลาเลย
ที่วัดวัดตัวนั้นที่ไหนหลังก็ดีแล้ว
<laughs> ตัวอะไรวะนะ ตัวอะไรวะ เหมือนคอกเลยเมื่อกี้เนี่ย อืม เม็ดขึ้นเนี่ย
ปลา
คอกคอกจริงๆด้วย
เข้าอะไร
ไม่รู้อ่ะ ขากลับเจอกัน รู้กูรู้แล้วว่ามึงอยู่ตรงนี้ อืมสวยว่ะ กว้างนะ แค่เหมือนจะแคบนะตรงเนี้ย พอเข้าไปข้างในเฮ้ยกว้างเว้ย อยู่อยู่ไหมอยู่อยู่อยู่เหมือนช่อนว่ะ เหมือนช่อนว่ะวิ่งรุด
อุ้ย อะไรอ่ะ
ช่อน
ใช่ปะ
ใหญ่ดิเป็นโลอ่ะ
โอ้ยวิ่งย้อนไงวันละหลุดมือเมื่อกี้
เป็นโลอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
อืม
เสียดายเลยปลาช่อน
มันวิ่งย้อนเลยนะ ตลาดที่ไหน้
โอ
เฮียตีไปกับตรงสายวัดสวนอ้าวไอ้เฮียหลุดมือ
ตัวเป็นโลอ่ะ
สวนกลับไม่มีหน้าสวยงาม ชื่อนี้ชื่ออะไรโด
ปลาช่อนเห็นเลย โอ้สายเป็นโลเลยเสียดายเลย ของดี ทำงี้ได้ไง วายฟ้าก็ปล่อยไปตัวงแหละใหญ่ด้วย <laughs> ช่อนเนี่ย
เนี่ยหลุดจะถึงเรือแล้ว
ของไอ้ฟ้านี่เกือบสองโลเลยมั้งไอ้ช่อนตัวนั้นน่ะ
ผมว่าเต็มเหนียวเลยหลุดมือเยอะหลุดมือเยอะ
อืม อ่าเอ๊ะ แล้วเสือกวิ่งย้อนด้วยไง
อืมถ้าถ้ามันวิ่งสวนไปอาจจะได้
อ่าอ่า เอาวะเป็นสัญญาณชีพที่ดีวะ
มันก็ใหญ่
แต่เป็นสัญญาณที่ดี อื้อหือ ไปเลย เนี่ยมีตียากแล้วไว้ขากลับ เดี๋ยวไว้ขากลับ อืมชมหน้าสวย
ผมพันอย่างยาว
ยาวเลยใช่ไหม นี่
ไอ้เหี้ยวัดถึงเรือเลย
ช่อน
โอ้ย
มองคันเบ็ดก่อนเลย
โอ้วัดกระเด็นหน้าใส่หน้าเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโคตรโหดอ่ะ
ก็เอง ก็เองวัดเบาเนี่ยโอ้เลยต้องต้องวัดแรง
กำลัง วัดโหดเกิน นู่นวัดนู่นไอโดไก่ใจนะ
กะแล้วต้องเป็นปลาช่อน กะไว้แต่แรกอะไรน่าจะเป็นปลาช่อน
หัวเฉลยทั้งบุ๊ก
<laughs> นอกไปเลยอะ
เก็บไหมเนี่ย
ฮะ
เก็บไหมเนี่ย
เก็บไป
เก็บเก็บไปช่าง
อืมเก็บไปให้ มาแล้ววะ มาแล้ว แต้มแรก
หัวเรือ
<laughs> หัวเรือทำงานแล้วครับ
ดังบุ๊กเลยวัด
ตัวของมึงใหญ่กว่านี้เยอะ
ใหญ่กว่านี้
เออเป็นโลอ่ะ
ตึงเลยอ่ะ
อืมใหญ่กว่านี้เยอะตัวของมึงอ่ะ
ผมวัดเต็มเหนียวเลยไม่ได้จับคันแน่นไงคันแม่งหลุดมือ
<laughs> วัดวัดทิ้งกระแทกเหลือปักเลย <laughs> หัว
ดีไม่เอาลงเรือมาอีกเลย
ดูดิหัวหัวกระแทกหัวแตกเลย กะโหลกร้าวปล่อยก็ไม่รอดอ่ะ กะโหลกร้าวเลย
อืม
ปล่อยก็ไม่รอดอ่ะ